แขวงการทางหลวงขอนแก่นที่หนึ่งครับจะประชุมการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับโครงการก่อสร้างทางหลวงผ่านย่านชุมชนทางหลวงหมายเลขสิบสองครับบ้านฝางขอนแก่นครับ ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ แขวงทางหลวงขอนแก่นที่หนึ่งครับร่วมกับเทศบาลเมืองบ้านทุ่มครับได้จัดประชุมการมีขออภัยครับเทศบาลตำบลบ้านทุ่มได้มีการจัดประชุมการมีส่วนร่วมของประชาชนต่อโครงการก่อสร้างทางหลวง คือโครงข่ายทางหลวงแผ่นดินครับกิจกรรมก่อสร้างทางหลวงผ่านย่านชุมชน งานพัฒนาทางหลวงย่านชุมชนทางหลวงหมายเลขสิบสองครับบ้านฝางขอนแก่น บริเวณหลักกิโลเมตรที่ห้าสี่สามบวกแปดร้อยถึงกิโลเมตรที่ห้าสี่สี่บวกเก้าสองศูนย์ครับระยะทางกว่า หนึ่งจุดหนึ่งสองศูนย์ กิโลเมตรนะครับเป็นโครงการขยายช่องทางจราจรหกช่องทางครับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกความปลอดภัย ต่อผู้ใช้ถนนครับ
ทางด้านนายสิโรจน์แดงผู้มีผู้อำนวยการแขวงทางหลวงขอนแก่นที่หนึ่งบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ได้รับอนุมัติจัดสรรงบประมาณภายใต้แผนปฏิบัติราชการจังหวัดขอนแก่นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะซึ่งโครงการก็ได้ดำเนินการก่อสร้างเสร็จแล้วกสิเหตุให้การเชื่อมโยงการเดินทางระหว่างเมืองไปถึงท่าอากาศยานขอนแก่นเนี่ยเป็นไปอย่างต่อเนื่องและก็เต็มประสิทธิภาพไปฟังเสียงผู้อำนวยการแขวงทางหลวงขอนแก่นที่หนึ่งค่ะ
ครับ
ประชาชนชาวบ้านทุ่มก็มีความยินดีนะครับชาวบ้านทุ่มและชาวบ้านเป็ดมีความยินดีที่ได้มีโครงการขยายถนนนะครับซึ่งเมื่อถนนกลายเป็นหกเลนแล้วเนี่ยในปีหน้าเราก็จะติดไฟฟ้าแสงสว่างประเภทเสาสูงนะครับเพราะตรงนี้เป็นหน้าสนามบินขอนแก่นแล้วก็เป็นทางสายหลักเรียกว่า East West Corridor ที่มาจากแม่สอดไปมุกดาหารมีปริมาณจราจรมากกว่า สี่หมื่น คันต่อวันประชาชนมีความยินดีครับ ตั้งแต่การทำประชาพิจารณ์มาก็ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะยินดีนะครับเมื่อที่กรมทางหลวงได้จัดสรรงบประมาณมาให้แต่ก็ได้ฝากข้อคิดหรือเรื่องของการน้ำ